แอดมินเองเคยได้มีโอกาสไปรับชมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงนะครับ แบบนั่งติดขอบสนามแบบระยะกระชั้นชิด ต้องบอกว่าเป็นผู้เล่นคนนี้ที่ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ เธอยังเล่นเก่งคล่องแคล่วว่องไวมากๆ แอดมินกำลังหมายถึง pleumjit ถินขาว หรือว่าพี่หน่องนะครับ โอ้โห ในวัยเกือบเกือบสี่สิบ ปี คือต้องบอกว่า pleumjit เนี่ยมีข้อมือที่เร็วมาก ขึ้นปั๊บสับปั๊บ อันนี้เร็วจริงๆ ขึ้นปั๊บสับข้อปั๊บ ผู้เล่นที่แบบตรงกันข้ามต้องปวดหัวกับ pleumjit มานักต่อนักแล้ว ปัจจุบันก็ยังหาคนที่จะมาเทียบเคียงแทน pleumjit ยากเหลือเกินนะครับ ในเรื่องของข้อมือไว ตัวเซตคนไหนที่เซตให้ pleumjit เกิดทุกคนครับ เพราะว่า pleumjit ข้อมือไว เซตมานางก็กวักได้ตบได้ ก็เลยได้แต้ม ตัวเซตก็เกิดด้วยนะครับผม อันนี้คือเรื่องจริงนะ เช่นเดียวกันกับล่าสุดนะครับ แมตช์วอลเลย์บอลช่วยกอ พี เอ ศรีสะเกษ พรพรรณ เกิดปราชญ์เซตบอลให้ pleumjit เซตยังไงก็ได้แต้ม สวยงามมาก